สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Cryptueng นะครับกับรายการ Trade Set Up ประจำวันที่ 5 สิงหา 2022 ครับผม ก็มาครับคุยกันมุมมองทองคำนะครับว่า ตอนนี้อัปเดต สวิงแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม ซึ่งวันนี้ เดี๋ยวเขียนให้ใหม่นะครับแต่ว่า คร่าวๆนะครับตอนนี้คร่าวๆก่อน3 4 5ไปเลยนะครับไม่รออะไรนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ขึ้นต้องดูว่าขึ้น3ไป4จบหรือยังนะครับโดยที่เราก็ต้องเข้าไปดูที่ สัก1ชั่วโมงเนาะ นะครับ3จบตรงนี้นะครับโลต่ำสุดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจาก3ไป4เขามีคลื่นอะไรบ้างนะครับผม เขาจะมี A นะครับ B C อย่างนี้นะครับซึ่ง B มา C เนี่ยเขาจะมีอยู่5คลื่นนะครับผม ใช่ไหม หา1ก่อนนะครับ1 2นะครับ3 4 5เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับผม คือผมมองว่า ตอนนี้ เขากำลังทำขึ้น4ไป5แล้วก็ขึ้น4ไป5เนี่ยนะครับ จบหรือยัง ก็ ขยับเข้าไปดูนะครับ สัก M15 ก็ได้นะครับในนี้มี ABC นะครับ แล้วก็ ปรับสีลดลงหน่อยละกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า นะครับ ตรงนี้มี1 2 3 4คือตอนนี้เหมือนกำลังขึ้น5แล้วนะครับขึ้น5แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าโซนนี้มีสิทธิ์จะเทแล้วนะครับมีสิทธิ์จะเทแล้ว มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ แต่ถ้าเขาดีดขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับ มันก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเหมือนมันรออะไรบางอย่างวันนี้เหมือนจะมีข่าวนอนฟาร์มด้วยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ลองถอยมาดูคร่าวๆก่อนเนาะว่า ตอนนี้เขาติดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลบอะไรออกก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวงงเดี๋ยวปรับตรงนี้ก่อนครับ ปรับสีให้ด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับ โอเค ปรับนี้ด้วยนะครับให้มันเป็นเล็กๆนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้โฟกัสก็คือจะเร่งมันหน่อยนะครับผมเนี่ยก็มองอย่างนี้นะครับว่า3 4แล้วก็ตอนเนี้ยไป5แล้วนะครับ จาก4ไป5เห็นอะไรนะครับ1 2 3 4 5 5น่าจะจบตรงเนี้ยนะครับคิดว่านะ1 2 3 4 5ครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ วาดให้ดูเฉยๆแต่ว่าเอาให้มันเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับ ลืมไปนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกว่าเขาใช้โซนอะไรอยู่นะครับใช้โซนนี้นะครับ โซน pullback อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่หลุดโซนนะครับยังไม่หลุดโซนเลย แล้วก็มีข้างบนอีกโซนหนึ่งนะครับ เพื่อรอทำการอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ย ผลสุดท้ายแล้ว4อาจจะจบตรงนี้ก็ได้ คิดว่า จบแถวเนี้ยนะครับ หรือนะครับ มันมีสิทธิ์จะจบตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็แถวแถว เดี๋ยวนะครับ1815นะครับแล้วก็1807นะครับ ไม่ทราบว่าจะจบตรงไหนเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะนะครับแต่ตอนเนี้ย คร่าวๆผมมองว่า จบแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวรออันนี้ผมมองได้อย่างนี้นะครับแต่ว่า เพื่อนๆมองยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมสำหรับทองคำนะครับผม เบื้องต้นขอเช็ค RSI ก่อนนะครับ ตอนนี้ RSI ก็ยังตามอยู่นะครับผมก็ กลัวเหลือเกินว่าเขาจะขึ้นย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับผม ก็มีสิทธิ์ว่า เขาไม่จบตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ถ้าหากเราตี trend line นะครับ ก็จะถามว่ายังไม่หลุดดีนะครับยังไม่หลุดดีดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้ นะครับ มาเดี๋ยวมาดูละเอียดกันหน่อยนะครับ อันนี้รู้แล้วเนาะว่าเป็นขา5งั้นผมจะ เบาสีลงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ถ้าขยับเข้าดูพฤติกรรมเขาเนี่ยนะครับ การที่ตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาชนะแล้วนะครับ ชนะตรงนี้ได้นะ ไหนขอดู คือความจริงใน time frame 15 นาทีเนี่ยเข้าได้แล้วนะเพื่อนๆนะครับ โอเค อันนี้แหละไดในโซนเลยนะครับไดในโซนเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ ล่วงแล้วนะครับมีสิทธิ์ล่วงนะครับ ตอนนี้ผมมองว่า มันยังไม่ชัดมันเหมือนรออะไรบางอย่างเนี่ยเท่าที่ผมคิดนะมันอาจจะรอ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะรอข่าวก็ได้นะครับผม ลองตีเล่นๆดินะครับ ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันเป็นสามเหลี่ยมไหม เพื่อนๆ คิดยังไงบอกผมด้วยนะ <laughs> นะครับ มันก็ค่อนข้างเป็นสามเหลี่ยมเหมือนไซด์เวย์รออะไรบางอย่างนะครับอันนี้วันนี้มีข่าว Nonfarm ด้วยวันศุกร์ด้วยนะครับศุกร์สัปดาห์แรกของเดือนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องเทรดก็ได้วันนี้นะครับสำหรับผมเนี่ย ผมมองว่ามีถ้าจะบอกว่าจบตรงนี้ได้เลยก็ได้นะครับได้เลยก็ได้จบ5ตรงนี้นะครับ5ใหญ่แล้วก็อะไรอีกจบอะไรอีกนะครับ ตรงนี้มัน15นาทีนะครับ ก็มองว่าจบ4จบ4ตรงนี้ นะฮะนะครับ เพราะยังไงแล้วเนี่ยทิศทางเขาก็ยังเป็นขาลง นะครับจบ 4 แล้วก็จบ4จบ5พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไหนขอดู trend line เขาหน่อย นะครับ ก็ยังอยู่ในเทรนนะครับยังอยู่ใน trend line นะเพื่อนๆ เอ้าอะไรเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลงหัวสุดท้าย ถ้าจบเนี่ย เดี๋ยวเขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้า Non-Farm มันดีดเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเขาร่วงยาวเลยนะครับ ร่วงยาวเลยนะครับ แต่เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีเนาะนะครับ คือข่าวเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับสำหรับคนไม่เก่ง แต่ว่า ถ้าที่ทางมันบอกว่าจะลงแล้วนะครับ ก็ แล้วแต่เลยนะแล้วแต่ <laughs> อันนี้สำหรับคนถนัดส่วนตัวผมอาจจะ วันนี้อาจจะไม่ใช้เงินจริงก็ได้ ถ้าผมจะลองจริงๆนะ ผมอาจจะกดแล้วก็ใช้ demo นะครับผมอาจจะใช้ demo นะครับ จริงอยู่มันอาจจะดีดขึ้นก่อนสักหน่อย เพื่อล้าง short ล้าง buy นะครับ เขาเรียก ความ จะเรียกความผันผวนก็ไม่ได้นะครับ มันมีคนรออยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จะถามว่ามันจะดีดขึ้นได้ก็ดีดนะ trend line อยู่ตรงนี้นะครับ ขอดูหน่อยดินะครับ โหเป็นประมาณ 2,000 จุดก็ยังได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถามว่าจบตรงนี้ได้เลยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่จบ 5 ก็ขยับมาโซนข้างบนนี้ประมาณ 1807 ถึง 18116 ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราชมกันนะครับผม จะบอกว่าขึ้นได้ไหมก็ ตอนนี้มันเหมือนมันเบรก ตรงนี้ละ trend line แถวนี้ละนะครับ เพราะฉะนั้น การที่มันชันขึ้นไปนะมันก็คือมีแรงซื้อขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันเบรกแล้วก็ ไม่แน่นะครับ มันเป็นการ sideway ไงเพื่อนๆนะครับ sideway เนี่ยผมแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมด้วยนะผมบอกตรงๆนะ ตอบยากมากนะครับ ว่าเขาจะไปทางไหนเนี่ย มันก็เสี่ยงอยู่แล้วถ้าเป็น sideway นะครับ ดูสังเกตแท่งเทียนง่ายๆนะครับ อันนี้บอกเป็น trick แล้วกันเนาะว่า เพื่อนๆเห็นแท่งเทียนที่เหลือแต่เนื้อ นิดหน่อยนิดหน่อยตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้แหละนะครับ คือความลังเลของตลาดนะครับ มันจะไปก็ไม่ไปนะครับ มันจะอะไรมันจะสรุปอะไรมันก็ไม่สรุปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันได้เบรกนะครับ มันไปแน่นอนนะครับ ไปไกลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับสำหรับผมวันนี้ผมน่าจะได้ลองใช้ demo trade แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเรายังไม่ ตอบ ยังตอบตัวเองยังไม่ได้ว่าจังหวะที่เราออกเพราะอะไรเนี่ย นะครับ คุณจะยัง ไม่สามารถหาเงินจากวงการนี้ได้แน่นอน รวมทั้งผมด้วยผมก็บอกตัวเองตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ฝึกฝนร่วมกันนะครับผมมาฟังผมบ่อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ความจริงก็อยากสำเร็จนะครับแต่ว่า โค้ชจะบอกว่าไม่ต้องรีบ นะครับวงการเนี้ยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไปเทรด demo ก่อนนะครับซึ่งผมก็ลองมาประมาณเดือนกว่าอยู่นะครับแต่อารมณ์มันไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เลยขยับมา 0.01 0.02 บางโอกาสแล้วก็ SL บ้างนะครับ TP บ้างนะครับผมแต่จังหวะอันตรายอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยมันรอข่าวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะผมน่าจะต้องใช้ตัวนี้แล้วแหละ demo trade แล้วนะเพราะว่า demo มันก็ คือเหมือนเราฝึกกดตอนข่าวอย่างนี้แล้วกันนะครับช่วงฝึกเรากดได้เรื่อยๆแต่การกดก็ต้องมี backtest มี จดด้วยจดอารมณ์ที่ลงไปด้วยนะครับว่าจังหวะนั้นนะกดเพราะอะไรนะอารมณ์คุณดีไหมคุณมีความสุขไหมที่คุณกดไปอย่าลืมนะครับใจที่ flow แล้วก็จิตที่มีความสุขเท่านั้นจะทำให้การตัดสินใจเราดีที่สุดนะครับถ้า ใจมีแต่ความกังวลมีความขาดแคลนนะครับจบนะครับผม เราสู้คนที่รอได้ในตลาดไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ชั่วโมงบินเท่านั้นครับเพื่อนๆวงการนี้นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น มองเป็นการฝึกฝนไปก่อนสำหรับคนยังไม่เก่งแต่ถ้าคนเก่งแล้วนะครับมีมุมมองยังไงสำหรับการนับเว็บอะไรมาแนะนำผมก็พร้อมรับฟังนะครับคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผม โอเคนะครับส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมนะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าวันนี้ผมจะออก short นะครับ ผมจะออก short เห็นโซนตรงนี้ไหมนะครับ1796ถ้าหลุด1798ผมก็ยอมนะครับ SL ก็ประมาณ600จุดเองนะครับแต่ถ้าผมทายถูกเนี่ยนะครับ โอ้โหไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆนะครับ ไกลมากนะครับ ก็คือข้างล่างเลยนะครับ จะบอกว่าไงดีจาก4ไปหัว5เนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆนะประมาณ 5,000 จุดมีแต่ว่านะครับ การเทรด Forex นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม800จุด 1,000 จุดคุณต้องแบ่งออก600จุดก็ได้บางคนอาจจะ600จุดหรือว่า swing high เดิมเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะก็ประมาณโอ้1,000 กว่าจุดเลยเหรอเนี่ยนะครับ 1,700นะครับ ผมมองว่าลืมไปเราต้องอิงราคาปัจจุบันนะ SL 98 ก็ประมาณ 850 จุดนะครับ SL นะครับ เอาที่คุ้มว่านะครับ เอาที่ไหวว่าจะออกหลอตเท่าไหร่แล้วแต่คุณเลยนะ แต่ผมเนี่ย demo ก่อนนะครับ demo เนี่ยผมจะกด 0.1 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองปล่อย run ดูสัก ประมาณเนี้ย swing low เดิมของหัว 4 ตรงนี้ นะครับ ผมว่ามาถึงแน่นอนนะครับ ประมาณ 1,500 นะครับ ก็ rate ก็คือกำไรนะครับ เทียบกับขาดทุนเนี่ยก็1ต่อ 1.8 ก็เกือบ1ต่อ 2 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ผมดูใน 1 ชั่วโมงเลยไง มันก็เลย TP กับ SL จะเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้สำหรับทองคำมองอย่างนี้นะครับผม แต่อย่าลืมนะครับ อย่าเชื่อใครนะครับ ให้เชื่อตัวเองนะครับ อันนี้เป็นแผนของผม มุมมองของผมเอง ผมจะใช้ demo นะครับ วันนี้มันเสี่ยงหน่อยนะครับ BTC มองยังไงต่อ <laughs> ตอนนี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานแหกไปนะ โดนไป 5 เหรียญนะครับ ออก 0.01 นะครับ โดนไป 5 เหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จังหวะที่เขาลงมาตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวขอนับใหม่แล้วกันนะครับ มันดูงงๆยังไงไม่รู้นะครับ BTC นะครับ เดี๋ยวนับไปไวเลย BTC BTC ความจริงเทรนตรงเนี้ยใน day มันก็ยังไม่เสียเทรนเลยนะเพื่อนๆนะครับ บอกว่าจะร่วงก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะตรงเนี้ยหัว3จบตรงนี้แล้วก็กำลังขึ้น4นะครับ ขอดูแบบคมๆหน่อยนะครับ การที่เบรกออกไปอ่ะก็เราจะให้เป็น A นะครับ ส่วนตรงนี้อาจจะเป็น B แล้วก็ขึ้น C เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ไหมที่เขาจะขึ้นต่อนะครับ มีสิทธิ์นะครับ แต่ว่าทิศทางตอนเนี้ยนะครับ ผมก็ยังงงว่า ถ้าทองมันจะลงนะครับ BTC อ่ะโอเค มันไม่ได้การันตีว่า BTC กับทองมันจะเดินเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะผมมองอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าเขาขึ้นได้ ผมมองว่าเขาขึ้นได้นะครับ แต่อาจจะลงมาอีกนิดหนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้น นะครับ A B C ตรงนี้อาจจะเป็น A ก็ได้นะครับ นี่อาจจะเป็น B A B C เดี๋ยวนะ ถ้านับใหม่ เดี๋ยวเนอะ นะครับ เนี่ย นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ขอดูโซนแป๊บหนึ่ง ว่ามีโซนอะไรจุดสนใจอะไรยังไงนะครับ นะครับ ไม่ค่อยมีเลยอะนะครับ ไม่ค่อยมีโซนไหนน่าสนใจเลย นะ โซนทับซ้อนกันอยู่ประมาณ2โซนนะครับ ประมาณนี้นะครับที่มีสิทธิ์จะถึงนะครับ 26,000 28,000 นะครับกลมๆนะผมบอกอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นนะครับ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5ที่ทางก็ประมาณนี้สำหรับ BTC นะครับผม นะครับ จังหวะนี้อาจจะขึ้นแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมมองเนี่ย ผมก็ไม่กลัวนะผมคิดว่าเขาจะขึ้นไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ follow buy ขึ้นอย่างเดียวเพราะอย่าลืมว่าเขายังไม่เสียเทรนเลยนะครับเขาขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับผมมองว่าเดี๋ยวขึ้น3อีกหัวหนึ่งนะครับแล้วเทอีกครั้งหนึ่งมา4แล้วก็ขึ้น5อีกหัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นั่นเองครับสำหรับ BTC นะครับ แล้วเขาจะจบ4ข้างบนนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ ถ้าใครจะบายก็บายขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วาง SL ก็แถวแถว trend line ตรงนี้ถ้าหลุดนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับ บริหารเงินเองนะครับ BTC เนี่ยถ้าแนะนำจริงก็ซื้อเก็บเป็นสาย spot จะดีมากๆนะครับผม เราอาจจะเทรดทองแล้วก็ได้กำไรไปเก็บ BTC อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพราะนั้นนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Cryptueng นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ